ร้อยสี่สิบเก้า สารีบุตร บุคคลใดแลพึงว่ากล่าวเราผู้รู้อยู่ เห็นอยู่อย่างนี้ว่า สมณโคดมไม่มีญาณทัศนะที่ประเสริฐอันสามารถ วิเศษยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ สมณโคดมแสดงธรรมที่ประมวลมาด้วย ร้อยสี่สิบเก้า สารีบุตร บุคคลใดแลพึงว่ากล่าวเราผู้รู้อยู่ เห็นอยู่อย่างนี้ว่า สมณโคดมไม่มีญาณทัศนะที่ประเสริฐอันสามารถ วิเศษยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ สมณโคดมแสดงธรรมที่ประมวลมาด้วยความตรึก ที่ไตร่ตรองด้วยการค้นคิด แจ่มแจ้งได้เอง บุคคลนั้นไม่ละวาจานั้น ไม่ละความคิดนั้น ไม่สลัดทิ้งทิฏฐินั้น ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ อุปมาเหมือนภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยศีล สมบูรณ์ด้วยสมาธิ สมบูรณ์ด้วยปัญญา พึงยินดีอรหัตผลในปัจจุบันนั่นแล แม้ฉันใด เรากล่าวข้ออุปมานี้ฉันนั้น บุคคลนั้นไม่ละวาจานั้น ไม่ละความคิดนั้นไม่สลัดทิ้งทิฏฐินั้น ย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ เวสารัชยานสี่ ร้อยห้าสิบ สารีบุตร เวสารัชยาน ญาณเป็นเหตุให้แกล้วกล้า สี่ประการนี้ที่ตถาคตมีแล้วเป็นเหตุให้ปฏิญญา ฐานะที่องอาจ บรรลือสีหนาฏ ประกาศพรหมจักรในบริษัท เวสารัชยานของตถาคตสี่ประการอะไรบ้าง คือหนึ่ง เรา ไม่เห็นนิมิตนี้ว่าสมณพราหมณ์เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลก จะทักท้วงเราด้วยคำพูดที่มีเหตุ ในธรรมนั้นว่า ท่านเป็นผู้ปฏิญญาว่า เป็นพระสัมมาสัมพุทธะ ธรรมเหล่านี้ท่านก็ยังไม่รู้ เราเมื่อไม่เห็นนิมิตแม้นี้ จึงถึงความเกษม ไม่มีความกลัวแกล้วกล้าอยู่ สอง เราไม่เห็นนิมิตนี้ว่า สมณะพราหมณ์เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลก จะทักท้วงเราด้วยคำพูดที่มีเหตุในธรรมนั้นว่า ท่านผู้ปฏิญญาว่า เป็นพระขีณาสพ อาสวะเหล่านี้ของท่านก็ยังไม่สิ้นไป เราเมื่อไม่เห็นนิมิตแม้นี้ จึงถึงความเกษม ไม่มีความกลัวแกล้วกล้าอยู่ สาม เราไม่เห็นนิมิตนี้ว่าสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลก จะทักท้วงเราด้วยคำพูดที่มีเหตุในธรรมนั้นว่า อัตรายิกธรรม ที่ท่านกล่าว ไม่อาจก่ออันตรายแก่ผู้เสพได้จริง เราเมื่อไม่เห็นนิมิตแม้นี้ จึงถึงความเกษมไม่มีความกลัวแกล้วกล้าอยู่ สี่ เราไม่เห็นนิมิตนี้ว่า สมณะ พราหมณ์เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลก จะทักท้วงเราด้วยคำพูดที่มีเหตุ ในธรรมนั้นว่า ท่านแสดงธรรมเพื่อประโยชน์อย่างใด ประโยชน์อย่างนั้นทำไม่สำเร็จ เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ แก่ผู้ทำตามได้จริง เมื่อเราไม่เห็นนิมิตแม้นี้ จึงถึงความเกษมไม่มีความกลัวแกล้วกล้าอยู่ สารีบุตรเวสารัชยานสี่ประการนี้แล ที่ตถาคตมีแล้วเป็นเหตุให้ปฏิญญาฐานะที่องอาจ บรรลือสีหนาฏ ประกาศพรหมจักรในบริษัท บุคคลใดพึงว่ากล่าวเราผู้รู้อยู่ เห็นอยู่อย่างนี้ว่า สมณโคดมไม่มีญาณทัศนะที่ประเสริฐอันสามารถ วิเศษยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ สมณโคดมแสดงธรรมที่ประมวลมาด้วยความตรึก ที่ไตร่ตรองด้วยการค้นคิด แจ่มแจ้งได้เอง บุคคลนั้นไม่ละวาจานั้น ไม่ละความคิดนั้น ไม่สลัดทิ้งทิฏฐินั้น ย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ อุปมาเหมือนภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยศีลสมบูรณ์ด้วยสมาธิ สมบูรณ์ด้วยปัญญา พึงยินดีอรหัตผลในปัจจุบันนั้นแล แม้ฉันใดเรากล่าวข้ออุปมานี้ฉันนั้น บุคคลนั้นไม่ละวาจานั้น ไม่ละความคิดนั้น ไม่สลัดทิ้งทิฏฐินั้น ย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ บริษัทแปด ร้อยห้าสิบเอ็ด สารีบุตรบริษัทแปดจำพวกนี้ บริษัทแปดจำพวกไหนบ้าง คือหนึ่ง ขัตติยบริษัท สอง พรหมณบริษัท สาม คหบดีบริษัท สี่ สมณบริษัท ห้า จตุมหาราชบริษัท หก ดาวดึงส์บริษัท เจ็ด มารบริษัท แปด พรหมบริษัท บริษัทมีแปดจำพวกนี้แล ตถาคตมีเวสารัชยานสี่ประการนี้จึงเข้าไปคบหาบริษัทแปดจำพวกนี้ เมื่อเข้าไปยังขัตติยบริษัทหลายร้อยบริษัทย่อมรู้ว่า แม้ในบริษัทนั้น เราก็เคยนั่งใกล้เคยทักทายเคยปราศัยเคยสนทนากัน เราไม่เห็นนิมิตว่า ความกลัวหรือความสะทกสะท้านจะกล้ำกลายเราในบริษัทนั้นได้เลย เราเมื่อไม่เห็นนิมิตแม้ นี้จะถึงความเกษม ไม่มีความกลัวแกล้วกล้าอยู่ อันหนึ่ง เราเข้าไปยังพรหมณบริษัทหลายร้อยบริษัท คหบดีบริษัท สมณบริษัท จตุมหาราชบริษัท ดาวดึงส์บริษัท มารบริษัท เข้าไปยังพรหมบริษัทหลายร้อยบริษัทย่อมรู้ว่า แม้ในบริษัทนั้นๆเราก็เคยนั่งใกล้ เคยทักทายเคยปราศัย เคยสนทนากัน เราไม่เห็นนิมิตว่า ความกลัวหรือความสะทกสะท้านจะกล้ำกลายเราในบริษัทนั้นได้เลย เราเมื่อไม่เห็นนิมิตแม้นี้ จึงถึงความเกษมไม่มีความกลัวแกล้วกล้าอยู่ บุคคลใดพึงว่ากล่าวเราผู้รู้อยู่เห็นอยู่อย่างนี้ว่า สมณโคดมไม่มีญาณทัศนะที่ประเสริฐอันสามารถ วิเศษยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ สมณโคดมแสดงธรรมที่ประมวลมาด้วยความตรึก ที่ไตร่ตรองด้วยการค้นคิด แจ่มแจ้งได้เอง บุคคลนั้นไม่ละวาจานั้น ไม่ละความคิดนั้น ไม่สลัดทิ้งทิฏฐินั้น ย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ อุปมาเหมือนภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยศีล สมบูรณ์ด้วยสมาธิ สมบูรณ์ด้วยปัญญา พึงยินดีอรหัตผลในปัจจุบันนั้นแล แม้ฉันใด เรากล่าวข้ออุปมานี้ฉันนั้น บุคคลนั้นไม่ละวาจานั้น ไม่ละความคิดนั้น ไม่สลัดทิ้งทิฏฐินั้น ย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ กำเนิดสี่ ร้อยห้าสิบสอง สารีบุตรกำเนิดสี่ชนิด กำเนิดสี่ชนิดไหนบ้างคือ หนึ่ง กำเนิดอัณฑชะ การเกิดในไข่ สอง กำเนิดชลาพุชะ การเกิดในครรภ์ สาม กำเนิดสังเสทชะ การเกิดในเท่าใครหรือที่ชื้นแฉะ สี่ กำเนิดโอปปาติกะ การเกิดผุดขึ้น กำเนิดอัณฑชะคืออะไร คือเหล่าสัตว์ผู้เจาะทำลายเปลือกไข่แล้วเกิด นี้เราเรียกว่ากำเนิดอัณฑชะ กำเนิดชลาพุชะคืออะไร คือเหล่าสัตว์ผู้เกิดในครรภ์ นี้เราเรียกว่ากำเนิดชลาพุชะ กำเนิดสังเสทชะคืออะไร คือเหล่าสัตว์ผู้เกิดในปลาเน่า ซากศพเน่า ขนมบูด น้ำครำ หรือเท่าใคร นี้เราเรียกว่ากำเนิดสังเสทชะ กำเนิดโอปปาติกะคืออะไร คือเทวดาสัตว์นรกมนุษย์บางจำพวกและเปรตบางจำพวกนี้เราเรียกว่ากำเนิดโอปปาติกะ สารีบุตร กำเนิดมีสี่ชนิดนี้แล บุคคลใดจะพึงว่ากล่าวเราผู้รู้อยู่เห็นอยู่อย่างนี้ว่า สมณโคดมไม่มีญาณทัศนะที่ประเสริฐอันสามารถ วิเศษยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ สมณโคดมแสดงธรรมที่ประมวลมาด้วยความตรึก ที่ไตร่ตรองด้วยการค้นคิด แจ่มแจ้งได้เอง บุคคลนั้นไม่ละวาจานั้น ไม่ละความคิดนั้นไม่สลัดทิ้งทิฏฐินั้น ย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ อุปมาเหมือนภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยศีลสมบูรณ์ด้วยสมาธิ สมบูรณ์ด้วยปัญญา พึงยินดีอรหัตผลในปัจจุบันนั่นเอง แม้ฉันใด เรากล่าวข้ออุปมานี้ฉันนั้น บุคคลนั้นไม่ละวาจานั้น ไม่ละความคิดนั้น ไม่สลัดทิ้งทิฏฐินั้นก็ย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ คติห้า ร้อยห้าสิบสาม สารีบุตรคติห้าประการนี้ คติห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง นรก สอง กำเนิดดิรัจฉาน สาม เปตวิสัย สี่ มนุษย์ ห้า เทวดา เรารู้ชัดนรก ทางที่นำสัตว์ให้ถึงนรกข้อปฏิบัติที่นำสัตว์ให้ถึงนรก และรู้ชัดข้อปฏิบัติที่สัตว์ปฏิบัติแล้ว เป็นเหตุให้หลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เรารู้ชัดกำเนิดดิรัจฉาน ทางที่นำสัตว์ให้ถึงกำเนิดดิรัจฉาน ข้อปฏิบัติที่นำให้สัตว์ให้ถึงกำเนิดดิรัจฉาน และรู้ชัดข้อปฏิบัติที่สัตว์ปฏิบัติแล้ว เป็นเหตุให้หลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดในกำเนิดดิรัจฉาน เรารู้ชัดเปตวิสัย ทางที่นำสัตว์ไปถึงเปตวิสัย ข้อปฏิบัติที่นำสัตว์ให้ถึงเปตวิสัย และรู้ชัดข้อปฏิบัติให้สัตว์ปฏิบัติแล้วเป็นเหตุให้หลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดในเปตวิสัย เรารู้ชัดหมู่มนุษย์ ทางที่นำสัตว์ให้ถึงมนุษยโลก ข้อปฏิบัติที่นำสัตว์ให้ถึงมนุษยโลก และรู้ชัดข้อปฏิบัติที่สัตว์ปฏิบัติแล้ว เป็นเหตุให้หลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดในหมู่มนุษย์ เรารู้ชัดเทวดาทั้งหลาย ทางที่นำสัตว์ให้ถึงเทวโลก ข้อปฏิบัติให้นำสัตว์ถึงเทวโลก และรู้ชัดข้อปฏิบัติที่สัตว์ปฏิบัติแล้วเป็นเหตุให้หลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เรารู้ชัดนิพพาน ทางที่นำสัตว์ให้ถึงนิพพานข้อปฏิบัตินำสัตว์ให้ถึงนิพพาน และรู้ชัดข้อปฏิบัติที่สัตว์ปฏิบัติแล้วเป็นเหตุนำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ ที่ไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน รู้เห็นการไปทุคติและสุคติของบุคคล หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เรากำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลผู้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้นและดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ต่อมาเราเห็นเขาหลังจากตายแล้วไปเกิดในอบาย ทุคติวินิบาตนรกเสวยทุกขเวทนาโดยส่วนเดียวอันแรงกล้า เผ็ดร้อน ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ หลุมถ่านเพลิงลึกมากกว่าช่วงตัวบุรุษ เต็มไปด้วยถ่านเพลิงที่ปราศจากเปลวและควัน ลำดับนั้นบุรุษผู้มีร่างกายถูกความร้อนแผดเผา ครอบงำเหน็ดเหนื่อยสะทกสะท้าน หิวกระหาย เดินมุ่งมายังหลุมถ่านเพลิงนั้นโดยหนทางสายเดียว บุรุษผู้มีตาดีเห็นเขาแล้วก็พึงกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญนี้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้น จะมาถึงหลุมฐานเพลิงนี้นั่นแหล ต่อมาบุรุษมีตาดีนั้นจะพึงเห็นเขาผู้ตกอยู่ในหลุมฐานเพลิงนั้น เสวยทุกขเวทนาโดยส่วนเดียวอันแรงกล้า เผ็ดร้อน แม้ฉันใด เราก็ฉันนั้นเหมือนกัน กำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายแล้วก็จะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ต่อมาเราเห็นเขาหลังจากตายแล้วไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เสวยทุกขเวทนาโดยส่วนเดียวอันแรงกล้า เผ็ดร้อนด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ เรากำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลผู้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้วหลังจากตายแล้วจะไปเกิดในกำเนิดดิรัจฉาน ต่อมาเราเห็นเขาหลังจากตายแล้วไปเกิดในกำเนิดดิรัจฉานเสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อนด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ หลุมอุจจาระลึกมากกว่าช่วงตัวบุรุษเต็มไปด้วยอุจจาระ ลำดับนั้นบุรุษผู้มีร่างกายถูกความร้อนแผดเผา ครอบงำเหน็ดเหนื่อยสะทกสะท้าน หิวกระหาย เดินมุ่งหมายมายังหลุมฐานอุจจาระนั้นโดยหนทางสายเดียว บุรุษผู้มีตาดีเห็นเข้าแล้วจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญนี้ ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้นและดำเนินทางนั้น จักมาถึงหลุมอุจจาระนี้นั่นแล ต่อมาบุรุษผู้มีตาดีนั้นจะพึงเห็นเขาผู้ตกลงในหลุมอุจจาระนั้นแล้ว เสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อนแม้ฉันใด เราก็ฉันนั้นเหมือนกัน กำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้นและดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในกำเนิดดิรัจฉาน ต่อมา เราเห็นเขาหลังจากตายแล้วไปเกิดในกำเนิดดิรัจฉาน เสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อน ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ เรากำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลผู้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในเปตวิสัย ต่อมาเราเห็นเขาหลังจากตายแล้วจะไปเกิดในเปตวิสัย เสวยทุกขเวทนา เป็นอันมากด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ต้นไม้เกิดบนพื้นที่ไม่เสมอ มีใบอ่อนใบแก่น้อย มีเงาโปร่ง ลำดับนั้น บุรุษผู้มีร่างกายถูกความร้อนแผดเผา ครอบงำเหน็ดเหนื่อยสะทกสะท้านหิวกระหาย เดินมุ่งมายังต้นไม้นั้นโดยหนทางสายเดียว บุรุษผู้มีตาดีเห็นเขาแล้วก็พึงกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญนี้ ปฏิบัติอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นจักมาถึงต้นไม้นี้นั่นแหล ต่อมาบุรุษผู้มีตาดีนั้น จะพึงเห็นเขานั่งหรือนอนที่ร่มเงาของต้นไม้นั้นแล้ว เสวยทุกขเวทนาเป็นอันมาก แม้ฉันใด เราก็ฉันนั้นเหมือนกัน กำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายแล้วจะไปเกิดเป็นเปตวิสัย ต่อมาเราเห็นเขาหลังจากตายแล้วไปเกิดในเปตวิสัย เสวยทุกขเวทนาเป็นอันมาก ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ เรากำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลผู้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายแล้วจะไปกำเนิด ในหมู่มนุษย์ ต่อมาเราเห็นเขาหลังจากตายแล้วไปเกิดในหมู่มนุษย์ เสวยสุขเวทนาเป็นอันมากด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ต้นไม้เกิดบนที่ราบเรียบ มีใบอ่อนใบแก่มาก มีร่มเงาทึบ ลำดับนั้นมนุษย์ผู้มีร่างกายถูกความร้อนแผดเผา ครอบงำเหน็ดเหนื่อย สะทกสะท้านหิวกระหาย เดินมุ่งมายังต้นไม้นั้นโดยหนทางสายเดียว บุรุษผู้มีตาดีเห็นเขาแล้ว จะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญนี้ ปฏิบัติอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นจะมาถึงต้นไม้นี้นั่นแหละ ต่อมาบุรุษผู้มีตาดีจะพึงเห็นเขานั่งหรือนอนที่ร่มเงาของต้นไม้นั้น แล้วเสวยสุขเวทนาเป็นอันมาก แม้ฉันใด เราก็ฉันนั้นเหมือนกัน กำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว เกิดในหมู่มนุษย์เสวยสุขเวทนาเป็นอันมาก เรากำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลผู้ปฏิบัติอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ต่อมาเราเห็นเขาหลังจากตายแล้วไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เสวยสุขเวทนาโดยส่วนเดียวด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ปราสาทซึ่งมีเรือนยอดฉาบทาแล้วทั้งภายในและภายนอก ลมเข้าไม่ได้มีกรอนแน่น มีประตูและหน้าต่างปิดสนิทดี ในเรือนยอดนั้นมีบัลลังก์ที่ลาดด้วยผ้าพรมขนสัตว์ ลาดด้วยเครื่องลาดทำด้วยขนแกะสีขาว ลาดด้วยขนสัตว์ที่ทำเป็นรูปดอกไม้ มีเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมด มีเพดานกั้นอยู่เบื้องบน มีหมอนแดงวางไว้สองข้าง ลำดับนั้นบุรุษผู้มีร่างกายถูกความร้อนแผดเผา ครอบงำเหน็ดเหนื่อยสะทกสะท้าน หิวกระหายเดินมุ่งมายังปราสาทนั้นแล โดยหนทางสายเดียว บุรุษผู้มีตาดีเห็นเขาแล้วก็พึงกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญนี้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้วจักมายังปราสาทนี้นั่นแล ต่อมาบุรุษผู้มีตาดีพึงเห็นเขานั่งหรือนอนบนบัลลังก์นั้น ที่เรือนยอดในปราสาทนั้น เสวยสุขเวทนาโดยส่วนเดียว แม้ฉันใด เราก็ฉันนั้นเหมือนกัน กำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นหลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ต่อมาเราเห็นเขาหลังจากตายแล้วไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เสวยสุขเวทนาโดยส่วนเดียว ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ เรากำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลผู้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้วจะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ต่อมาเราเห็นบุคคลนั้นผู้ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ บัญญัติวิมุตติ อันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน เสวยสุขเวทนาโดยส่วนเดียว สะโบกขรณีมีน้ำใสจืดสนิทเย็นสะอาดมีท่าเทียบน่ารื่นรม และในที่ไม่ไกลสะโบกขรณีนั้น ก็มีแนวป่าทึบลำดับนั้นบุรุษผู้มีร่างกายถูกความร้อนแผดเผา ครอบงำเหน็ดเหนื่อยสะทกสะท้าน หิวกระหายเดินมุ่งมายังสะโบกขรณีนั้นแล โดยหนทางสายเดียว บุรุษผู้มีตาดีเห็นเขาแล้วจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญนี้ ปฏิบัติอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้วจะมาถึงสะโบกขรณีนี้นั่นแล ต่อมาบุรุษผู้มีตาดีพึงเห็นเขาลงสู่สะโบกขรณีนั้น แล้วอาบและดื่ม ระงับความกระวนกระวาย ความเหน็ดเหนื่อยและความเร่าร้อนแล้วขึ้นไปนั่งหรือนอนที่แนวป่านั้น เสวยสุขเวทนาโดยส่วนเดียว แม้ฉันใด เราก็ฉันนั้นเหมือนกัน กำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้วจะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ต่อมาเราเห็นเขาทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน เสวยสุขเวทนาโดยส่วนเดียว คติมีห้าประการนี้แล บุคคลใดพึงว่ากล่าวเราผู้รู้อยู่ เห็นอยู่อย่างนี้ว่า สมณโคดมไม่มีญาณทัศนะ ที่ประเสริฐอันสามารถ วิเศษยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ สมณโคดมแสดงธรรมที่ประมวลมาด้วยความตรึก ที่ไตร่ตรองด้วยการค้นคิด แจ่มแจ้งได้เอง บุคคลนั้นไม่ละวาจานั้น ไม่ละความคิดนั้น ไม่สลัดทิ้งทิฏฐินั้น ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ อุปมาเหมือนภิกษุ ผู้สมบูรณ์ด้วยศีล สมบูรณ์ด้วยสมาธิ สมบูรณ์ด้วยปัญญา พึงยินดีอรหัตผลในปัจจุบันนั้นแล ฉันใด เราจะกล่าวอุปมานี้ฉันนั้น บุคคลนั้นไม่ละวาจานั้น ไม่ละความคิดนั้น ไม่สลัดทิ้งทิฏฐินั้น ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้